สวัสดีค่ะ ยุคนี้ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นี่อยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ระบบแนะนำสินค้าที่เราเห็นกันบ่อยๆ ไปจนถึงเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้นอย่างรถยนต์ที่ขับเองได้ หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า Machine Learning หรือ ML กันมาบ้างแล้วล่ะค่ะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่า เอ๊ะจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มันทำงานยังไงนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เจาะลึกหลักการพื้นฐานของ ML แบบง่าย ๆ กัน คือพยายามจะอธิบายให้เห็นภาพรวมนะคะ ว่า ML มันคืออะไร มีแนวทางหลักๆ แบบไหนบ้าง แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับโลกเราตอนนี้ค่ะ
ครับถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายที่สุดนะครับ Machine Learning เนี่ยมันคือการที่เราทำให้คอมพิวเตอร์มันเรียนรู้ได้เองจากข้อมูล โดยที่เราต้องไม่ต้องไปเขียนกฎหรือเขียนโปรแกรมสั่งมันทุกอย่างทุกขั้นตอน เหมือนเราสอนเด็กนะครับ ให้รู้จักผลไม้ เราก็ให้ดูรูปเยอะๆใช่ไหมครับ พอเด็กเห็นแอปเปิลรูปใหม่ที่ไม่เคยเห็นเป๊ะๆ ก็ยังพอจะบอกได้ว่าอ๋อนี่แอปเปิลเพราะเคยเรียนรู้ลักษณะมาแล้ว ML ก็ใช้หลักการคล้ายๆกันนี่แหละครับ ซึ่งถ้าจะแบ่งแบบกว้างๆเลยนะ มันจะมี 2 แนวทางใหญ่ๆ คือ supervised learning หรือแบบมีผู้สอน กับ unsupervised learning ครับ อันนี้คือแบบไม่มีผู้สอน
อ่า น่าสนใจค่ะ งั้นเราเริ่มที่แบบแรกก่อนเลยนะคะ Supervised Learning แบบมีผู้สอน ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะว่าต้องมีคนสอนหรือบอกใบ้ อันนี้คือเราต้องมีข้อมูลตัวอย่างที่แบบว่ารู้คำตอบหรือเฉลยอยู่แล้วถูกไหมคะ อย่างที่บอกเช่น มีรูปหมาก็ต้องมีป้ายบอกว่าหมา รูปแมวก็มีป้ายแมว แล้วก็ป้อนให้คอมพิวเตอร์เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญเลยคือต้องมีข้อมูลที่จับคู่กันระหว่างคำถามหรือ Input กับคำตอบที่ถูกหรือ Output ที่เป็น Label เพื่อให้ตัวโมเดลเนี่ยมันเรียนรู้ที่จะหาความสัมพันธ์ระหว่างสองอย่างนี้ ซึ่งใน Supervised Learning เองก็ยังแบ่งย่อยลงไปได้อีกนะครับ ตามลักษณะของคำตอบที่เราอยากจะได้ ถ้าคำตอบที่เราอยากทำนายมันเป็นตัวเลขที่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเรียกว่า regression
อ๋อ regression ตัวอย่างเช่น ทำนายราคาบ้าน อย่างนี้ใช่ไหมคะ จากขนาดจากทำเล หรือว่าทำนายยอดขายเดือนหน้าจากข้อมูลเก่าๆ หรือทำนายอุณหภูมิอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ นั่นแหละ regression แล้วก็มีอัลกอริทึมที่แบบว่าเป็นพื้นฐานสุดๆ เลยสำหรับ regression ที่น่าจะรู้จักกันดีคือ linear regression ครับ แนวคิดหลักๆ ของมันก็คือพยายามหาสมการเส้นตรงนะครับ ที่มันอธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง input กับ output ได้ดีที่สุด เช่น หาเส้นตรงที่บอกว่าขนาดบ้านเนี่ยมันสัมพันธ์กับราคาบ้านยังไง
อ๋อ เหมือนเรามีจุดข้อมูลเยอะๆ แล้วเราพยายามลากเส้นตรงเส้นหนึ่งให้มันผ่านหรือเฉียดจุดเหล่านั้นให้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ประมาณนั้นไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เป้าหมายคือปรับเส้นตรงนั้น ให้ระยะห่างโดยรวมระหว่างเส้นกับจุดข้อมูลจริงมันน้อยที่สุด แต่ทีนี้คำถามคือ แล้วถ้าความสัมพันธ์จริง ๆ มันไม่ใช่เส้นตรงล่ะครับ เช่น ราคาบ้านมันอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นเส้นตรงเป๊ะๆตามขนาดเสมอไป
นั่นสิคะ ถ้ามันมีความโค้งหรือความซับซ้อนมากกว่านั้นล่ะ เส้นตรงอย่างเดียวก็คงทำนายได้ไม่แม่นเท่าไหร่
ถูกต้องครับ Linear regression มันเป็นพื้นฐานที่ดีมากนะ แต่ก็มีข้อจำกัดเหมือนกัน เพราะเจอความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่อัลกอริทึมอื่น ๆ ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก แต่แนวคิดเรื่องการหารูปแบบเพื่อทำนายค่าตัวเลขต่อเนื่องนี่แหละครับ คือหัวใจของ regression ทีนี้ถ้าคำตอบที่เราอยากได้ มันไม่ใช่ตัวเลขต่อเนื่องแล้ว แต่เป็นกลุ่มหรือหมวดหมู่ที่เรากำหนดไว้แล้ว งานแบบนี้เราจะเรียกว่า classification ครับ
Classification อันนี้ตัวอย่างน่าจะเยอะเลยนะคะ เช่น แยกอีเมลว่าเป็น spam หรือไม่ใช่ spam
อืม
หรืออย่างทางการแพทย์วินิจฉัยภาพถ่ายว่าเป็นโรคหรือไม่เป็นโรค หรือแบ่งประเภทลูกค้าเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C ตามพฤติกรรมอะไรแบบนี้
ใช่ครับ พวกนี้คือ classification หมดเลย ตัวอย่างคลาสสิกมาก มีอัลกอริทึมพื้นฐานตัวหนึ่งสำหรับงานนี้นะครับ คือ logistic regression ชื่อมันอาจจะมีคำว่า regression นะครับ แต่มันถูกปรับมาเพื่องานจำแนกกลุ่มโดยเฉพาะ คือแทนที่จะทำนายค่าตัวเลขตรงๆ เนี่ย มันจะคำนวณความน่าจะเป็นที่ข้อมูลนั้นๆ จะอยู่ในแต่ละกลุ่ม เช่น จากข้อมูลสุขภาพคนไข้ อาจจะคำนวณว่าคนไข้คนนี้มีโอกาส 75%ที่จะเป็นโรค A นะ อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือให้ผลออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ความน่าจะเป็นแล้วเราค่อยมาตัดสินใจอีกทีว่าจะจัดเข้ากลุ่มไหน
อืม
ดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ แล้วมีวิธีคิดแบบอื่นอีกไหมคะ ในการจำแนกประเภทหรือ classification เนี่ยค่ะ
มีอีกแนวทางหนึ่งครับที่ค่อนข้างเข้าใจง่ายแล้วก็ make sense ดี คือ K nearest neighbors หรือ KNN หลักการคือถ้าเรามีข้อมูลใหม่เข้ามาใช่ไหมครับ แล้วเราอยากรู้ว่า เอ๊ะ มันควรจะอยู่กลุ่มไหนดีนะ ก็ให้ไปดูเพื่อนบ้านที่หน้าตาคล้ายๆกัน ที่อยู่ในข้อมูลเก่าที่เรามีนะครับ ดูสัก K ตัวที่ใกล้ที่สุด แล้วก็ดูว่าเพื่อนบ้านส่วนใหญ่ใน K ตัวนั้นน่ะอยู่กลุ่มไหน ก็ทายว่าข้อมูลใหม่เราน่าจะอยู่กลุ่มนั้นแหละครับ
โห เหมือนถามความเห็นจากเพื่อนบ้านที่คล้ายๆกันเลยนะคะ สมมุติอยากรู้ว่าลูกค้าใหม่คนนี้น่าจะชอบสินค้าแนวไหน ก็ไปดูว่าลูกค้าเก่า K คนที่โปรไฟล์คล้ายๆกันเนี่ย เขาชอบซื้ออะไรกันมากที่สุดแบบนี้หรอคะ
ใช่เลยครับ แนวคิดมันตรงไปตรงมามาก แต่ก็มีจุดที่ต้องคิดต่อนิดนึงคือ แล้วเราจะใช้เพื่อนบ้านกี่คนดีล่ะ ค่า K ถ้า K มันน้อยไป เช่น ดูแค่เพื่อนบ้านคนเดียวที่ใกล้สุดเลย โมเดลมันอาจจะอ่อนไหวกับข้อมูลแปลกๆ หรือ noise มากไปหน่อย อันนี้เรียกว่า overfitting แต่ถ้า K มันมากไป ก็อาจจะกลายเป็นว่าเราไปรวมข้อมูลจากเพื่อนบ้านที่ไม่ค่อยเหมือนจริง ๆ เข้ามาเยอะเกินไปทำให้การทำนายมันไม่ค่อยแม่น อันนี้เรียก underfitting การหาค่า K ที่เหมาะสมเนี่ยก็เลยสำคัญมากครับ
อืม ฟังดูเหมือนต้องมีการลองผิดลองถูก หรือว่าต้องเข้าใจข้อมูลเราดีพอสมควรเลยนะคะ ถึงจะเลือก K ได้ดี แล้วถ้าเราอยากได้วิธีที่มันดูแบบว่ามีหลักการมากกว่าการถามเพื่อนบ้านล่ะคะ มีไหมคะ
มีครับ มีตัวที่ทรงพลังแล้วก็นิยมใช้กันมาก ๆ เลยคือ Support Vector Machine หรือ SVM ครับ แนวคิดหลักของ SVM เนี่ย คือพยายามหาเส้นแบ่ง decision boundary หรือถ้าข้อมูลมีหลายมิติก็จะเป็นระนาบ hyperplane ที่ดีที่สุด ที่จะสามารถแยกข้อมูลของแต่ละกลุ่มออกจากกันให้แบบว่าชัดเจนที่สุด โดยมีเงื่อนไขเพิ่มมาอีกนิดนึงคือ เส้นแบ่งเนี้ยต้องมีระยะห่างหรือ margin จากตัวมันเองไปยังจุดข้อมูลที่อยู่ใกล้เส้นที่สุดของแต่ละกลุ่มนะครับ ให้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อ คือไม่ใช่แค่ขีดเส้นแบ่งเฉยๆ แต่พยายามขีดเส้นแล้วเว้นที่ว่างรอบๆ เส้นให้มากที่สุด เพื่อให้มั่นใจว่าแบ่งถูกจริง
ถูกต้องครับ การมี margin กว้างๆ เนี่ย มันทำให้โมเดลมีความทนทานต่อ noise หรือข้อมูลที่อาจจะผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ดีขึ้น แล้วก็มีจุดเด่นมาก ๆ ของ SVM อีกอย่างหนึ่งครับ คือเทคนิคที่เรียกว่า kernel trick อันนี้จะแบบว่ามหัศจรรย์นิดหน่อยนะ มันช่วยให้ SVM สามารถหาเส้นแบ่งที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้ เช่น เป็นเส้นโค้ง หรือรูปแบบแปลก ๆ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคิดฟีเจอร์ใหม่ ๆ ที่ซับซ้อนด้วยตัวเองเลยครับ
Kernel Trick เหรอคะ หมายความว่ายังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ ฟังดูน่าสนใจมาก
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติเรามีข้อมูล 2 กลุ่มปนๆกันอยู่บนกระดาษแผ่นหนึ่ง แล้วเราไม่สามารถลากเส้นตรงเส้นเดียวเพื่อแบ่งมันออกจากกันได้เลย แต่ถ้าเราสามารถพับกระดาษแผ่นนั้น หรือมองมันในมุมมองสามมิติได้ เราอาจจะเห็นวิธีแบ่งที่ชัดเจนขึ้นมาทันทีถูกไหมครับ Kernel Trick ก็เหมือนการให้ความสามารถ SVM ในการแปลงข้อมูลเดิม ไปอยู่ในมุมมองหรือมิติที่สูงขึ้น ที่ซึ่งข้อมูลอาจจะถูกแบ่งได้ง่ายขึ้น ด้วยเส้นตรงหรือระนาบในมิตินั้นๆ โดยที่เราไม่ต้องไปคำนวณการแปลงนั้นจริง ๆ นะครับ มันเหมือนเป็นการหาทางลัด เพื่อสร้างเส้นแบ่งที่ซับซ้อนในมิติเดิมได้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมันช่วยหามุมมองใหม่ให้ข้อมูลเพื่อให้แบ่งกลุ่มได้ง่ายขึ้นนั่นเอง สุดยอดเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นแนวคิดแบบผังการตัดสินใจล่ะคะ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ เหมือนแผนภูมิต้นไม้
อ๋อ อันนั้นคือ decision trees หรือต้นไม้ตัดสินใจครับ หน้าตามันก็เหมือนแผนผัง ใช่ไม่ใช่ ที่แตกกิ่งก้านสาขาไปเรื่อย ๆ นั่นแหละครับ หลักการคือมันจะสร้างชุดของกฎเกณฑ์หรือคำถามง่าย ๆ เพื่อแบ่งข้อมูลออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ เป้าหมายคือให้กลุ่มย่อยสุดท้ายที่อยู่ปลายสุดของกิ่ง ที่เรียกว่าใบไม้หรือ leaf node นะครับ มีความบริสุทธิ์มากที่สุด คือพยายามให้ในกลุ่มย่อยสุดท้ายนั้น มีแต่ข้อมูลประเภทเดียวกันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่นอาจจะถามว่าอายุเกิน 50 ไหม ใช่ไม่ใช่ ถ้าใช่ถามต่อ สูบบุหรี่ไหม ใช่ไม่ใช่ แล้วก็สรุปผลลัพธ์ออกมาเช่น เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำ
อันนี้ดูเข้าใจง่ายดีนะคะ แล้วก็อธิบายผลได้ชัดเจนด้วยว่าทำไมโมเดลถึงตัดสินใจแบบนั้น
ใช่ครับ ข้อดีคือเรื่อง interpretability นี่แหละ แต่ว่า decision tree ต้นเดียวโดดๆ เนี่ย ก็อาจจะเจอปัญหา overfitting ได้ง่ายเหมือนกัน คือมันอาจจะสร้างกฎที่ซับซ้อนยิบย่อยเกินไป จนจำข้อมูลฝึกสอนได้เป๊ะๆ แต่พอเจอข้อมูลใหม่ที่ไม่เคยเห็น ก็ทำนายผิดพลาดได้ ก็เลยเกิดแนวคิด ensemble methods ขึ้นมาครับ คือแทนที่จะพึ่งโมเดลเก่งๆ แค่ตัวเดียว ก็ใช้โมเดลพื้นฐานหลายๆ ตัว เช่น decision tree หลาย ๆ ต้นเลย มาช่วยกันทำงาน มาลงความเห็นกัน
อ๋อ เหมือนใช้พลังหมู่ หรือที่เขาเรียกว่า wisdom of the crowds ในทางคอมพิวเตอร์เหรอคะ
โดยแต่ละต้นจะเรียนรู้จากข้อมูลตัวอย่างที่สุ่มมาส่วนหนึ่ง bootstrap sampling แล้วก็ใช้ฟีเจอร์หรือคุณสมบัติแบบสุ่มส่วนหนึ่ง ในการสร้างกฎแต่ละข้อด้วย พอถึงเวลาทำนาย ก็ให้ต้นไม้ทุกต้นโหวตผลลัพธ์ออกมา แล้วก็เอาคำตอบที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุด วิธีนี้มันช่วยลดปัญหา overfitting ได้ดีมาก ๆ เลยครับ แล้วก็มักจะให้ผลลัพธ์ที่แม่นยำและเสถียรด้วย
โห ฟังดูเป็นการพัฒนาต่อยอดที่ฉลาดมากเลยค่ะ ลดจุดอ่อนของ Decision Tree ต้นเดียวไปได้เยอะเลย แล้วทีนี้มาถึงตัวที่ได้ยินบ่อยสุดๆ ในยุคนี้เลยค่ะ Neural Networks หรือโครงข่ายประสาทเทียม อันนี้มันต่างจากพวกที่ว่ามายังไงคะทำไมถึงดูเหมือนเป็นแบบว่าราชาของ AI ในสมัยนี้เลย
Neural Networks นี่ถือเป็นก้าวที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ แนวคิดจริง ๆ อาจจะต่อยอดมาจาก Logistic Regression หรือ SVM นะครับ แต่พลังจริง ๆ ของมันอยู่ที่ความสามารถในการเรียนรู้ลักษณะเฉพาะหรือฟีเจอร์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้เอง จากข้อมูลดิบ ๆ เลยโดยอัตโนมัติ ลองนึกภาพการรู้จำลายมือตัวเลขนะครับ Input คือพิกเซลของภาพใช่ไหมครับ Output คือบอกว่าเป็นเลข0ถึง9ถ้าเป็นอัลกอริทึมอื่น เราอาจจะต้องมานั่งคิดฟีเจอร์ให้มันก่อน เช่น รูปนี้มีวงกลมไหม มีเส้นตัดกันกี่เส้น มีปลายปิดปลายเปิดยังไง แต่ Neural Network เนี่ยเราแทบไม่ต้องทำแบบนั้นเลยครับ
อ้าว แล้วมันเรียนรู้ได้อย่างไรคะ ถ้าเราไม่บอกฟีเจอร์ให้มัน
คือมันมีสิ่งที่เรียกว่าชั้นที่ซ่อนอยู่ hidden layers หลาย ๆ ชั้น อยู่ระหว่างชั้น input กับ output ครับ ชั้นแรก ๆ เนี่ย มันอาจจะเรียนรู้ที่จะตรวจจับสิ่งง่าย ๆ ก่อน เช่น เจอเส้นตรง เจอเส้นโค้ง เจอขอบมุมต่างๆ ในภาพ จากนั้นชั้นต่อ ๆ ไปก็จะนำฟีเจอร์ง่าย ๆ เหล่านี้ มาประกอบรวมกันเป็นสิ่งที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เช่น การเจอวงกลมอยู่ด้านบน แล้วมีเส้นตรงต่อลงมา อ๋อ อาจจะหมายถึงเลข 9 หรือการเจอแค่เส้นแนวตั้งตรงกลาง อาจจะหมายถึงเลข 1 ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเองจากการที่เน็ตเวิร์กปรับค่าน้ำหนักการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทจำลองในแต่ละชั้น ผ่านการดูตัวอย่างที่ถูกต้องจำนวนมหาศาล แล้วพอ Network มันมี hidden layers จำนวนมาก ๆ ซ้อนกันลึก ๆ เราก็เรียกว่า deep learning ครับ ซึ่งมันสามารถเรียนรู้ฟีเจอร์ที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อเลย เช่น เข้าใจความหมายของประโยคยาวๆ สร้างภาพขึ้นมาใหม่ หรือแม้กระทั่งแต่งเพลงได้
โห ฟังดูทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็แอบรู้สึกนิด ๆ นะคะว่ามันเหมือนกล่องดำหรือ black box ไหมคะ คือเราอาจจะไม่รู้แน่ชัดว่าจริง ๆ แล้วข้างในแต่ละชั้น แต่ละโหนด มันเรียนรู้หรือคิดอะไรกันแน่ เรารู้แค่ว่าเออผลลัพธ์สุดท้ายมันออกมาดี
ใช่ครับ นั่นเป็นลักษณะหนึ่งของ neural networks ที่ซับซ้อนมาก ๆ เลย การอธิบายการตัดสินใจของมันหรือ interpretability เนี่ยยังคงเป็นความท้าทาย แล้วก็เป็นหัวข้อวิจัยที่สำคัญมาก ๆ อยู่ครับในปัจจุบัน เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของฝั่ง supervised learning นะครับ ที่เราต้องมีเฉลยให้มันเรียนรู้
ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้มาถึงอีกฝั่งหนึ่งที่เกริ่นไว้ตอนแรก คือ unsupervised learning การเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอน อันนี้คือสถานการณ์ที่เรามีแต่ข้อมูลดิบๆ เลย ไม่มีเฉลย ไม่มีป้ายกำกับใด ๆ ทั้งสิ้นใช่ไหมคะ แล้วเราแค่อยากให้คอมพิวเตอร์ช่วยหา โครงสร้างหรือรูปแบบอะไรบางอย่างที่น่าสนใจที่มันซ่อนอยู่ในข้อมูลนั่นเอง
ถูกต้องครับ เราไม่ได้บอกมันว่า อะไรถูกอะไรผิด แค่อยากให้มันช่วยจัดระเบียบหรือสรุปข้อมูลให้เราเห็นภาพมากขึ้น งานที่พบบ่อยที่สุดในกลุ่มนี้คือ clustering หรือการจัดกลุ่มครับ เป้าหมายคือให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยจัดกลุ่มข้อมูลที่มีลักษณะคล้ายๆ กันให้ไปอยู่ด้วยกัน ในกลุ่มเดียวกัน โดยที่เราอาจจะไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่า ควรจะมีกี่กลุ่ม หรือว่าแต่ละกลุ่มที่ได้มามันคืออะไรกันแน่
อ๋อ อันนี้ต่างจาก classification ชัดเจนเลยนะคะ classification เรารู้กลุ่มเป้าหมายอยู่แล้ว เช่น หมาแมว หรือสแปมไม่ใช่สแปม แต่ clustering นี่คือให้เครื่องหากลุ่มให้เองเลย เช่นอาจจะโยนข้อมูลลูกค้าทั้งหมดที่เรามีเข้าไป แล้วบอกให้มันลองจัดกลุ่มลูกค้าที่มีพฤติกรรมคล้ายๆ กันออกมาให้หน่อยแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ หรืออาจจะใช้จัดกลุ่มบทความข่าวตามเนื้อหาที่คล้ายกัน โดยที่เราไม่ต้องไปกำหนดหัวข้อข่าวให้มันก่อน Algorithm Clustering ที่เป็นพื้นฐาน แล้วก็นิยมใช้กันมากที่สุดตัวหนึ่งคือ K-means Clustering ครับ
ชื่อมี K อีกแล้วนะคะ คล้ายๆ KNN เลย แต่มี means ด้วย อันนี้มันทำงานยังไงคะ
หลักการของ K-means คือ อย่างแรกเราต้องกำหนดจำนวนกลุ่มที่เราอยากได้ไปก่อน ก็คือค่า K นั่นแหละครับ แล้วอัลกอริทึมมันจะพยายามหาจุดศูนย์กลาง centroid ของแต่ละกลุ่ม K กลุ่มนี้ เริ่มต้นมันอาจจะสุ่มจุดศูนย์กลางขึ้นมาก่อน แล้วก็จัดข้อมูลแต่ละจุด เข้าไปอยู่ในกลุ่มที่มันอยู่ใกล้จุดศูนย์กลางที่สุด พอจัดเสร็จ มันก็จะคำนวณหาตำแหน่งจุดศูนย์กลางใหม่ของแต่ละกลุ่ม จากค่าเฉลี่ยของข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มนั้นๆ และมันก็จัดกลุ่มใหม่อีกรอบตามจุดศูนย์กลางใหม่ ทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตำแหน่งของจุดศูนย์กลางมันไม่ค่อยขยับแล้ว ก็ถือว่าเสร็จได้ K กลุ่มออกมา
อ๋อ ฟังดูเป็นกระบวนการวนซ้ำไปเรื่อยๆ เพื่อหาจุดที่มันลงตัวที่สุด แต่ปัญหาเดิมก็กลับมาหรือเปล่าคะ คือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าควรจะกำหนด K เป็นเท่าไหร่ดี ตั้งแต่แรก เช่น เราควรจะแบ่งลูกค้าเป็น 3 กลุ่ม หรือ 5 กลุ่ม หรือ 10 กลุ่มดี
นั่นคือความท้าทายหลักของ K-mean เลยครับ การเลือกค่า K ที่เหมาะสมเนี่ย บ่อยครั้งมันต้องอาศัยความเข้าใจในตัวข้อมูล หรือ domain knowledge หรืออาจจะต้องลองหลาย ๆ ค่าแล้วก็ดูผลลัพธ์ที่ได้ หรืออาจจะต้องใช้เทคนิคทางสถิติอื่น ๆ มาช่วยประเมินอีกที ซึ่งก็ถือเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของวิธีนี้ครับ
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ก็ต้องหา K ที่เหมาะสมให้เจอ แล้วนอกจากการจัดกลุ่ม หรือ clustering แล้ว unsupervised learning ทำอะไรได้อีกบ้างคะ
อีกงานหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยครับ คือ dimensionality reduction หรือการลดมิติข้อมูล
ลดมิติข้อมูลฟังดูซับซ้อนจังเลยค่ะ มันคืออะไรคะ
ครับ ลองนึกภาพว่าเรามีข้อมูลที่มีคุณลักษณะหรือ features เยอะมากๆมากๆครับ เช่น ข้อมูลลูกค้าอาจจะมีเป็นร้อยๆ คอลัมน์เลย อายุ เพศ รายได้ จำนวนครั้งที่ซื้อ สินค้าที่เคยดู เวลาที่ใช้บนเว็บ blah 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 การลดมิติคือการพยายามลดจำนวน features หรือลดจำนวนคอลัมน์เหล่านี้ลง แต่ยังคงพยายามรักษาสาระสำคัญ หรือข้อมูลที่สำคัญของเดิมไว้ให้ได้มากที่สุด
เอ๊ะ ทำไมเราถึงอยากลดจำนวนฟีเจอร์ลงล่ะคะ มีเยอะๆ ก็น่าจะดีกว่าใช่ไหมคะ ข้อมูลยิ่งเยอะยิ่งดี
การมีฟีเจอร์เยอะเกินไปหรือที่เรียกว่า high dimensionality เนี่ย บางครั้งมันก็สร้างปัญหาเหมือนกันครับ อย่างแรกเลยคือมันทำให้โมเดล Machine Learning อื่น ๆ ที่จะเอาไปใช้ต่อเนี่ยทำงานช้าลงแล้วก็ใช้ทรัพยากรพวกหน่วยความจำหรือ CPU มากขึ้น อย่างที่ 2 อาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า curse of dimensionality หรือคำสาปแห่งมิติ คือพอมีมิติเยอะมาก ๆ ข้อมูลมันจะดูเหมือนกระจายตัวห่างกันมาก จนหา pattern ได้ยากขึ้น อย่างที่ 3 คือฟีเจอร์บางอย่างมันอาจจะซ้ำซ้อนกัน หรืออาจจะเป็น noise ที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการทำนายเลย การลดมิติเนี่ยก็จะช่วยให้โมเดลมันเรียบง่ายขึ้น อาจจะทำงานได้ดีขึ้นในบางกรณี และที่สำคัญมากอีกอย่างคือ ถ้าเราลดมิติลงมาเหลือแค่ 2 หรือ 3 มิติได้ เราจะสามารถนำข้อมูลมาพลอตเป็นกราฟ เพื่อดูภาพรวม หรือหา pattern ด้วยสายตาได้ง่ายขึ้นมาก ๆ เลยครับ
โอ้มันมีประโยชน์หลายด้านเลยนะคะ ทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ความเร็ว การตีความ แล้วก็การ visualize ข้อมูลด้วย แล้วมันลดจำนวนฟีเจอร์ โดยไม่เสียข้อมูลสำคัญไปได้อย่างไรคะ มันทำได้ยังไง
ครับอัลกอริทึมยอดนิยมสำหรับงานนี้คือ Principal Component Analysis หรือ PCA ครับ แนวคิดหลักของ PCA คือ พยายามหาแกนใหม่ Principal Components ที่สามารถอธิบายการกระจายตัวหรือ variance ของข้อมูลได้ดีที่สุด แกนแรกหรือ first PC เนี่ยจะเป็นทิศทางที่ข้อมูลมีการกระจายตัวมากที่สุด แกนที่ 2 ซึ่งจะตั้งฉากกับแกนแรกเสมอ ก็จะอธิบาย variance ที่เหลือรองลงมา ไล่ไปเรื่อยๆ ครับ จากนั้นเราก็สามารถเลือกเก็บไว้เฉพาะแกนแรก ๆ ไม่กี่แกน ที่รวมกันแล้วสามารถอธิบาย variance ส่วนใหญ่ของข้อมูลได้ เช่น อาจจะตั้งเป้าไว้ที่ 95%แล้วก็ทิ้งแกนที่ไม่ค่อยสำคัญ ที่อธิบาย variance ได้น้อยๆ ไป
อ๋อ เหมือนกับการบีบอัดข้อมูล โดยพยายามเก็บเฉพาะส่วนที่เป็นแก่นหรือสาระสำคัญจริง ๆ ไว้
เมื่อเราจัดการและนำไปวิเคราะห์ต่อได้ง่ายขึ้นครับ
ค่ะ สรุปแล้ววันนี้นี่เราก็ได้เห็นภาพรวมของโลก Machine Learning ที่กว้างใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ แบ่งเป็น 2 แนวทางใหญ่ ๆ ชัดเจน คือ Supervised Learning ที่เรามีเฉลย ให้เครื่องเรียนรู้ ซึ่งก็มีทั้งแบบทำนายตัวเลขต่อเนื่องหรือ regression กับแบบจำแนกกลุ่มหรือ classification โดยมีเครื่องมือหรืออัลกอริทึมหลากหลายมาก ตั้งแต่พื้นฐานมาก ๆ อย่าง linear regression, logistic regression, KNN ไปจนถึงตัวที่ซับซ้อนและทรงพลังอย่าง SVM, Decision Trees, Random Forest แล้วก็สุดยอดอย่าง Neural Networks กับอีกแนวทางคือ Unsupervised Learning ที่เราไม่มีเฉลย ให้เครื่องหาโครงสร้างในข้อมูลเอง เช่นการจัดกลุ่มด้วย K-means หรือการลดมิติข้อมูลด้วย PCA นะคะ
ถูกต้องครับ จะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องของอัลกอริทึมวิเศษตัวใดตัวหนึ่งที่จะแก้ได้ทุกปัญหานะครับ แต่มันเป็นเหมือนชุดเครื่องมือหรือ toolbox ที่มีเครื่องมือและแนวคิดหลากหลายมาก ซึ่งแต่ละอย่างก็มีจุดแข็ง จุดอ่อน และก็ความเหมาะสมกับประเภทของปัญหา และลักษณะของข้อมูลที่ต่างกันไป การเลือกใช้เครื่องมือที่ถูกต้องเหมาะสมกับงานเนี่ย ก็เลยเป็นหัวใจสำคัญของการทำ Machine Learning ให้ประสบความสำเร็จครับ
และสำหรับคนทั่วไปนะคะ ถึงแม้เราจะไม่ได้เป็นคนลงมือสร้างโมเดล ML เอง การพอจะเข้าใจหลักการเบื้องหลังเหล่านี้ ก็น่าจะช่วยให้เรามองเทคโนโลยี AI รอบๆ ตัวเราได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวหรือเป็นเวทมนต์อะไร และเห็นถึงกระบวนการเรียนรู้จากข้อมูลที่อยู่เบื้องหลังความสามารถต่างๆ ที่เราเห็นกัน
ใช่เลยครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ ครับ คือเมื่อเราเห็นแล้วว่า AI โดยเฉพาะพวก Deep Learning เนี่ย มันสามารถเรียนรู้และค้นพบรูปแบบหรือฟีเจอร์ที่ซับซ้อนมาก ๆ ได้เองจากข้อมูล มากจนบางครั้งมนุษย์เราเองก็อธิบายไม่ได้ หรืออาจจะนึกไม่ถึงด้วยซ้ำว่ามันมองเห็นอะไร
ค่ะ
คำถามคือ ศักยภาพในการเข้าใจและสร้างสรรค์จากข้อมูลของ AI แบบนี้ มันจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหนในอนาคตครับ มันมีความเป็นไปได้ไหม ที่ AI จะสามารถสร้างองค์ความรู้ใหม่ ๆ ขึ้นมาได้เอง หรือเสนอทางแก้ปัญหาที่แบบว่า เหนือความคาดหวังของมนุษย์ขึ้นมาได้ แล้วเราในฐานะผู้สร้างและผู้ใช้เทคโนโลยีนี้ จะนำพาเทคโนโลยีอันทรงพลังนี้ไปในทิศทางไหน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดควบคู่ไปกับความรับผิดชอบ อันนี้เป็นคำถามใหญ่ที่น่าจะอยู่กับเราไปอีกนานเลยครับ